すごい。
สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมสายอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
出発出発。
หลินเฟิง ราชวงศ์เป็นหนึ่งเดียวก็เพราะฉัน และเหตุผลที่ฉันยังเก็บแกไว้ก็เพราะแกมีชื่อเสียงในหมู่ประชาชนทั่วไป ครั้งนี้ฉันจะให้โอกาสแก เชื่อฟังฉันซะ แล้วฉันจะทำให้แกได้อยู่บนจุดสูงสุดของราชวงศ์ ตามหาหนังเสือก็เหมือนฆ่าตัวตายนั่นแหละ ใช้เลือดของราชวงศ์มากมายเพื่อบรรลุสิ่งที่แกต้องการ สร้างหน้าขำ แกนี่มันยังไร้เดียงสาเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าอยากเป็นราชวงศ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ต้องใช้เลือดเนื้อกันบ้าง แกเคยเชื่อว่าหอกแห่งสายฟ้าสามารถนำทางแกได้ แต่ตอนนี้อาวุธของแกก็ถูกทำลายไปแล้ว ทำไมถึงยังต่อต้านฉันอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า บางทีแม้แต่ระบบทลายตนเองของตระกูลโจ แกก็อาจจะต้านทานไม่ได้ก็ได้ หลินเฟิง หลินเฟิง เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ สายที่ท่านโทรออกไม่สามารถใช้ได้ในขณะนี้ กรุณาโทรใหม่ในภายหลัง เกิดอะไรขึ้นกันนะ นายหญิง เกิดอะไรขึ้นหรอคะ ฉันโทรหาเขาไม่ติด ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เสี่ยวซิง เธอคิดว่าหลินเฟิงเขาจะ นายหญิงไม่ต้องกังวล นายท่านจะต้องไม่เป็นอะไร หากท่านต้องการติดต่อท่านผู้นำสูงสุด ท่านสามารถใช้ช่องทางติดต่อฉุกเฉินของดิฉันได้ ถ้าหลินเฟิงกำลังทำเรื่องสำคัญอยู่ แล้วฉันโทรไปจะทำให้เขาเสียสมาธิหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องแล้วละ เสี่ยวซิง เธอไปพักผ่อนเลยก็ได้นะ ฉันไม่เป็นไร ค่ะ นายหญิง โทรหาดิฉันได้ทุกเมื่อเลยค่ะ หลินเฟิงจะต้อง ปลอดภัย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นายหญิงคงทำงานหนักเกินไป ตอนนี้แค่พักผ่อน 2-3 วันก็พอ สำหรับคนธรรมดา การรับรู้ข้อมูลต่างๆ เป็นจำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆ คงไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วด้านอื่นๆ มีอะไรผิดปกติไหม ผมได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้ว และพบว่าเวลาเธอหลับคลื่นสมองของเธอมีบางอย่างผิดปกติ อะไรนะ นายท่านโปรดดู ความผิดปกตินี้แสดงถึงการแสดงความหวาดกลัวหรือความเจ็บป่วยทางจิต ผมเดาว่าเธออาจจะมีโอกาสฝันร้ายเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุด ฉันเข้าใจแล้ว ฝากดูแลเธอ และอย่าบอกเรื่องนี้กับเธอด้วย รับทราบครับท่านผู้นำสูงสุด พวกเราขอต่อต้านการเสียดินแดน ขอต่อต้าน พวกเราต้องการให้ประมุขแห่งประเทศจีนออกมาพูด พวกเราจะไม่ยอมสูญเสียแผ่นดินจีน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน นายท่าน เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนสถานการณ์ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ได้อยู่เหนือการควบคุมของราชวงศ์แล้ว ตอนนี้ข่าวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสงครามถูกปล่อยออกมาตามเน็ตแล้วค่ะ ว่าไงนะ เซินเยี่ยนกับทางตะวันตกเฉียงเหนือใครเป็นฝ่ายผิดสัญญา กรมทหารทิศตะวันตกกับทิศเหนือมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหม ตามแหล่งข่าวพบสายลับในกรมทหารทั้งสองทำให้กองทัพทั้งสองไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้ เซินเยี่ยนคงกำลังยุ่งกับการเตรียมพิธีกรรม และไม่มีเวลามาดูแล ดังนั้นทางตะวันตกเฉียงเหนือจึงฉีกสัญญา และแอบติดต่อภายในประเทศจีน การคัดค้านได้ขอให้ผู้นำสูงสุดทิศใต้ออกรบ เพื่อชิงเอาแม่น้ำและภูเขาอันยิ่งใหญ่ของจีนกลับคืนมา ช่างน่าขำ ประชาชนเรียกชื่อประมุขไม่ได้ แต่จำผู้นำสูงสุดจากทิศใต้ได้เนี่ยนะ ผู้คนจากทั่วอินเทอร์เน็ตได้ยื่นคำร้องขอให้ท่านออกไปสู้ นายท่าน ท่านจะทำอย่างไร ผู้บัญชาการกองทหารในปินไห่ถูกแทนที่โดยพวกคนของราชวงศ์ แล้วตอนนี้อยากให้ฉันที่ปลดประจำการแล้วออกไป นายท่าน ฉันไม่ค่อยเข้าใจ ตะวันตกเฉียงเหนือ ฉันกำลังจะไปหา จากนี้ไปเธออยู่กับซินเย่ว อย่าให้เธอได้รับอันตรายเด็ดขาด ค่ะ สำนักงานผู้จัดการบริษัทหลง ใครกันจะเข้ามาไม่รู้จักเคาะประตูเลยหรือไง เทียบกับตอนเป็นทหารนี่มันเหมาะกับนายจริงๆ แต่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือใกล้เข้ามาแล้ว นายจะยังนอนอยู่เฉยๆแบบนี้หรอ ที่แท้ก็อดีตหัวหน้า แต่พี่บุกเข้ามานี่ พี่หมายความว่ายังไง ครั้งนี้ฉันมาตามหานายเพื่อไปยังภาคตะวันตกเฉียงเหนือด้วยกันกับฉัน นี่ไม่ใช่คำสั่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายเลย ออกไปเหรอ ตอนที่ผมทำงานผมพยายามเต็มที่เพื่อให้พวกเราได้ออกไป ตอนนี้ผมปลดประจำการแล้วจะออกไปได้ยังไง ฉันไปด้วยความสมัครใจ นายจะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่นายตัดสินใจเลย หรือนายยังไม่ได้ดูข่าวงั้นหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน ไอ้พวกราชวงศ์ไร้กฎหมายเอ๋ย ไม่สนใจคนจีน มัวแต่สนใจพิธีกรรมบ้าบออะไรอยู่อีก พี่ใหญ่ ผมต้องการปืน เอาไปยิงพวกมันเรียงตัวเลย หวังเจิ้ง กระผมมาแล้ว หวังเจิ้ง ปินไห่ ฉันจะปล่อยให้นายดูแล นี่คือป้ายสัญลักษณ์ของกองทัพส่วนตัวของฉัน กองทัพเกราะทมิฬ นี่จะเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อเรียกกองทัพเกราะทมิฬ โปรดมั่นใจ กระผมจะควบคุมสถานการณ์ให้เอง จริงสิ นายท่าน โปรดรอสักครู่ คุณนายหญิงขอให้ผมมามอบให้ท่าน ฝากบอกซินเย่วให้ทีว่าฉันจะกลับมาอย่างปลอดภัย พี่สะใภ้งั้นหรอ ไปกันเถอะ ความรักของเด็กจะทำลายจิตวิญญาณนักสู้ของลูกผู้ชาย หมาโสด เอาล่ะ ไปกันเถอะ รอเดี๋ยว พาฉันไปด้วย